สวัสดีนะครับผม วันนี้มา ดูนะครับล้างแอร์นะครับ ล้างแอร์ ฟองตัวนี้มันเกิดขึ้นมาจาก เราใช้น้ำยานะครับ อัดเข้าไปนะครับ ใช้น้ำยาอัดเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะเป็นฟองประมาณนี้นะครับ ตอนแรกมันจะดำมากนะครับ สกปรกมากนะครับ ตัวนี้มันเป็น แอร์ LG นะครับ LG นะครับ ล้างก็ใช้น้ำยา F2 นะครับ ตัวนี้ครับถังละ1,000 กว่าบาทครับ นะครับ แต่ว่าเรามา ผสมใช้ทีละนิดนะครับ ตัวนี้ LG ไปถอดมาแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ เดี๋ยวติดตั้งใหม่ ทางร้านก็จะทำการล้างนะครับ แล้วก็อันนี้มันทำอะไรของมันครับ
มันหัวเสียครับมันหัว
บางคนมันหัวเสียมากกว่าผมว่า น็อตแค่นี้แกะไม่ออกครับ น็อตไม่ได้ขึ้นสนิมแกะไม่ออก
แกะไม่ออกครับหัวเสีย
แสดงว่าคนหัวเสียครับนี่ครับ นี่สภาพภายนอกนะครับ เอามาครับ ก็ทำความสะอาดนะครับ คอยร้อนคอยเย็นนะครับ พวกอุปกรณ์นะครับเทสแล้วก็เดี๋ยว ติดตั้งพรุ่งนี้นะครับ สำหรับแอร์เก่า แอร์เก่า ก็ระวังเรื่องเวลาเราล้างเราก็ระวังเรื่องจุดจ้ำนะครับ กับไอ้นี้ กับชุดแผง control นะครับ เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เราต้องหลีกเลี่ยงนะครับ เรื่องน้ำนะครับเราถ้าโดนเราก็ต้องใช้ โบเป่าทำความสะอาดนะครับอันนั้นไม่ได้เลยนะครับ ไปหมดพังหมดนะครับ แล้วก็พวกน้ำยาที่เราใช้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ มันกัดวงจรแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สำหรับเพื่อนๆมือเก่ามือใหม่นะครับ ที่ทำอยู่ เราก็ล้างง่ายครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเรายก มาตั้งคอยนะครับเดี๋ยวล้างแล้วก็ให้น้ำลงด้านล่างเลยครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ น็อตไม่ขึ้นสนิมครับดูครับถอดไม่ออก เป็นไปได้นะครับ น็อตไม่ขึ้นสนิมถอดไม่ออก ไม่ยอมกดครับลากเลยใช้ สว่านนะครับ ลากเลยครับลากเลยก็น็อตเสียครับ นะครับ เดี๋ยวดูออกไม่ออก ช่างระดับเทพมันต้องออกครับ ครับ ดูนะครับดู ขันออกเลยครับขันออกเลยครับ เอาแล้วเดี๋ยวใช้ปั๊มนะครับฉีดแล้วก็ใช้น้ำยาช่วย เปิดฝานะครับ LG ก็ถอดด้านข้างหมดครับดันมาด้านหน้านะครับ ตัวนี้ตัวธรรมดาไม่ใช่อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ต้องระวังมากกว่านี้ครับ นะครับมาตัดดูใบพัดใบพัดสองตัวด้วยก็ได้หรือไม่ต้องถอด ครับเดี๋ยวลงน้ำยานะครับ เอาตาย เดี๋ยว เห็นไหมขาวเลยครับขาวแล้วเห็นไหมขาวแล้ว เนี่ยครับอันนี้คือของแท้ครับสะอาดของแท้ ไม่ใช่ใช้ไอ้ ยี่ห้อนอหนูนะครับ ตัวนั้นไม่สะอาดบอกได้เลยครับไม่สะอาดตัวนี้1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 กว่าบาทตัวนี้ถังละ1,000 กว่าบาทนะครับ ถัง20 ลิตรโดยประมาณ3,000 กว่าบาท ก็มาใช้ได้หลายตู้หลายตู้นะหลายตัว ได้รู้ว่าช่างก็มีต้นทุนนะครับ ถ้าล้างน้ำเปล่าก็เป็นอีกเรื่องนะครับ น้ำเปล่าก็ไม่ต้นทุนปั๊ม ตัวเป็นหมื่นนะถ้าเป็นของดี เหมือนตัวนี้ครับเหมือนตัวนี้สองที่ปั๊มตัวนี้ VIP นะครับ VIP ครับใช้มาประมาณ15 ปีถึง20 ปีแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวก็ซ่อมนะครับ VIP ตัวละ10,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มาฝั่งโน้นเดี๋ยว ผม ล้างพรมน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวใช้น้ำยา F2 4G นะ โอเคเห็นไหมขาวครับเห็นไหม ดูครับขาว ขาวครับสะอาดมากครับ F2 ถังละพันประมาณ1,100ครับตอนนี้ นะครับเห็นไหมฟอยขาวครับสะอาดนะครับ หมดจดนะครับ ครับฟอยขาวมาฝั่งนี้ เปิดฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเอา F2 ลงอีกรอบนะครับตอนนี้ แต่ตัวนี้เราไม่ต้องเน้นมากครับเป็นฝั่งไฟร้อนนะครับ โอเคถ่ายรูป ถอดใบพัดดีกว่าล้างง่าย ทำได้ก็มาลา เอ้ย ไม่มีไอ้ตัวน็อตยาว ถอดยาก
ยาว
น็อตยาว ไม่รู้อยู่ไหน ถอดยาก ไม่ได้ไม่ออก เตรียมไว้ทุกรอบรอบนี้ไม่รู้อยู่ไหน อยู่ในรถ อ้อย มันล้างง่าย ดูดิ พี่ฉีดแต่ผมถ่าย ฉีดพรมก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไอ้ F2 ลงอีกทีฉีดพรมก่อนพรมพอให้มาออกก่อน ไม่เปิดเลยเปิดปั๊มเลย ดูครับดู โอเคปิดปั๊ม น้อง F2 F2 พอแล้ว ฟังแค่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนี้ไม่ใช่จำเป็น F2 นะครับ ลง
ปล่อยยันเดียว
F2 ลงนะครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ด้านนี้ด้านนี้นี่ตรงนี้ นั่นแหละ โอเคนะครับ แล้วก็เสร็จก็เปิดปั๊มพรมนิดนึง พรมน้ำนิดนึงแล้วก็คอยแป๊บแล้วก็คอยแป๊บนึงครับ เอา
อะไรครับ
รอแป๊บ ครับพรมนิดเดียวให้มันทั่วถึงโอเคพอ เอาล้างตัวนี้ ล้างส่วนนี้นะครับ เวลาเราถอดออกมามันจะล้างง่ายนะครับ หักไปได้เต็มที่เลยครับ เพราะว่าน้ำมันจะลงด้านฝั่งโน้นนะครับ ลงด้านล่างนะครับมันไม่ขึ้นไปหาแผง control นะครับ นี่ขาว นะครับเห็นไหมครับสะอาดนะครับ ประมาณนี้ครับล้างง่าย แล้วก็เวลาล้างก็ถอด ตัว พัดลมออกนะครับมันจะล้างง่าย จริงๆแล้วน็อตสี่ตัวครับมันล็อก เอา ถ่ายรกว่าท่าอะไรอย่ายุ่งเลย ยังไม่ทอดตีใช่ไหมไม่ทอดแล้ว ใส่ไฟ พี่ทอดยัง เอาพี่ทอดแล้ว ปิดปิดปิด ขอบคุณครับผมเดี๋ยว ขอจบ เทคนิค งานแอร์แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันรอบหน้าขอบคุณมากครับผม